บางคนก็กลับมาก่อนสงกรานต์บางคนก็ หลังสงกรานต์ก็จะกลับกรุงเทพอย่างนี้นะคะ แต่เมื่อวานไปหนองคายรถไม่ติดเท่าไหร่นะคะ ใช่เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า อีสานนะพี่น้อง คือเมื่อวานนี่ไอ้ตมกะคนบ่หลายเด้อจ้ะพี่น้อง ไปทำต่อวีซ่าก็ไม่นาน แต่จะนานตรงที่ไปขอ statement ที่โลตัส เพราะเมื่อวานไปโลตัสหนองคายด้วยไปขอ statement ใช่ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับ วีซ่าของพ่อใหญ่นะคะ ปีหน้านู่นแหละจะได้ต่ออีก มันแบบว่าขอไอ้ ต่อทุกปีไงวีซ่านะวีซ่าฝรั่ง ฝรั่งถ้าเกิดมาอยู่ไทยถึงจะได้เมียไทยอ่ะ ก็อาจจะต้องทำเป็นวีซ่าเกษียณหรือวีซ่าแต่งงานเนาะ แต่สำหรับพ่อใหญ่พรน่ะ เคยทำวีซ่าแต่งงานอยู่ทีนี้แบบมันยุ่งยากก็เลย ทำเป็นวีซ่าเกษียณค่ะทุกคน เฮ็ดเป็นวีซ่าเกษียณให้เรามันก็จะง่ายจ้ะ ทำเสร็จก็รอรับวีซ่าเมื่อวาน รอรับวีซ่าแล้วก็เอา วีซ่ากับพาสปอร์ตกลับบ้านมาได้เลยนะเมื่อวานนะ ก็ราบรื่นอยู่จ้ะ ทีนี้วันนี้สงกรานต์นะคะ แล้วทีนี้วันพรุ่งนี้ก็สงกรานต์ พรุ่งนี้แม่เขาจะไปแห่ขบวน เดินแห่ขบวนสงกรานต์นะ แล้วก็แบบเหมือนแห่พระอะแห่พระ เพื่อที่จะส่งน้ำพระ วันที่14ว่าจะพาครอบครัว ไปกินข้าวอยู่ค่ะทุกคน ก็ว่าจะไปกินนี่แหละศรีเชียงใหม่นี่แหละ เพราะว่าไม่อยากไปไหนไกล พ่อเขาก็กลัวรถเขาเปื้อนด้วย <laughs> ไปเดินทางไกลก็ลำบาก เพราะว่าตอนนี้คือท้องโตแล้ว นั่งรถนั่งเดินลำบากค่ะ ก็อาจจะไปกินใกล้ๆนี่นะคะ ศรีเชียงใหม่มันมีร้านอาหาร แบบว่าแซ่บๆอยู่พี่น้องมันสิมีพวกปลาปลากระพงปลาน้ำโขงอีหยังจั่งซี้นะจ้ะ วันที่14ก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้มันสงกรานต์วันแรกเนาะ จริงๆเขาก็เริ่มเล่นแล้วนะวันนี้นะ วันนี้วันที่12นะคะ เราก็ลงคลิปไปเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้คือระบบยังไม่มาดันให้เด้อ ระบบอยู่ซื่อๆนิ่งๆอยู่จ้ะตอนนี้ ไม่ดันตอนนี้แถมยังติดลบอีก ค่าไอ้นี้นะค่าการเข้าถึง engagement ตอนนี้ติดลบอะค่ะ กินโปรตีนช็อกโกแลตก่อน มื้อเช้านี่กินบัวลอยน้ำขิง กินไปถ้วยหนึ่ง เพราะว่าเมื่อวานนี้ซื้อมาจาก S&P